ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี isuzu D-MAX เข้ามาแล้วครับนั้น 1.9 ตัว Z นะครับไม่ 70,000 เท่านั้นกับราคาโคตรถูกครับนะ 629,000 ครับผ่อนแค่ 12,000 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยครับนะโอ้โหนะปี 2020 ครับตัว Z ล้อแม็กโคตรสวยครับล้อแม็กจากโรงงานส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศคันนี้บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่กับสภาพแรกเข้าครับ ป้ายแดงอายบอกเลยว่าป้ายแดงอายครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนนี้จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็มีกระบะครับโอ้โหนะ isuzu D-MAX ครับ 1.9Z ครับไม่ 70,000 เท่านั้นกับราคาที่ 629,000 ครับนะคันสีขาวมุกสีพิเศษตัวนี้เลยครับใครอยากได้ก็แค่ติดต่อหาผมด่วนครับผ่อนแค่ 12,000 ผ่อนแค่ 12,000 84 งวดครับผ่อนสบายสบายต้องคันนี้เลยได้4ประตูสีขาวมุกสีพิเศษครับป้ายแดงเพิ่มอีก 20,000 นะครับแต่ซื้อกับผมไม่ต้องเพิ่มครับราคานี้จบเลยใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้ครับรัวๆนะครับแค่ติดต่อมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูชมความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวไฟหน้าเหี่ยวอย่างนี้ครับ ถือว่าสวยนะครับ Daytime Projector นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ครบครับพร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เป็นเขี้ยวแดกคูล่าอย่างนี้ครับนะถือว่าสวยๆลงโครเมียม2ชั้นครับตรงกลางเขียนคำว่า isuzu ครับกับป้ายทะเบียนมหาสารคามครับคันนี้ก็มาจากมหาสารคามนะครับส่วนเรื่องป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพไม่ต้องห่วงนะครับตัวเลนใสๆครับ ให้ดูก่อนนี่ครับตัวเลนสีสวยใสๆครับ นะครับเก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนครับพร้อมกับล้อแม็กสวยๆครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆล้อแม็กครับโคตรแจ่มนะขอบ18ครับใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนี้เลยนะครับ ล้อสวยด้วยเป็นของ Bridgestone ครับตัวนี้ยางน่าจะติดมากับตัวรถไหมใช่ครับนะยางติดมากับตัวรถนะครับปี 2021 ก็เอาไปใช้งานยาวๆพี่คันนี้ได้ยางยี่ห้อด้วยแล้วก็ได้ล้อแม็กสวยๆครับนะของแท้แม็กอลลอยจากโรงงานจาก isuzu ครับและที่สำคัญนะภายในซุ้มล้อครับ โหนะตัวโช้คครับหัวน็อตครับคมกริบแบบนี้ นะครับหาได้ที่ไหนครับนะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยโคลนอาจจะเยอะหน่อยแต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ที่เอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันนะครับกระจกพับไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับมือจับเป็นโครเมียมครับโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกโครเมียมของแท้บันไดสภาพแจ่มๆแบบนี้ครับสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆรอยลักยิ้มแทบไม่มีคันนี้100 คะแนนครับผมให้พันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับล้างตั้งขาย ล้างตั้งขายแค่นั้นพอนะ แล้วก็ตัวแก้มครับกระบะซ้ายขวาครับโอ้โหนะ คมไหมนะคม และที่สำคัญครับนี่เลย ตัวคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะสภาพของซุ้มครับนะสีสวยล้อแม็กสวยทั้ง4ล้อครับรอยปีนฟุตบาทไม่มีแน่นอนครับสภาพหลังคาด้านบนนะให้ดูก่อนไฟเลี้ยวดวงที่3มีให้ครบมีให้จบครับ liner ก็โคตรแจ่มครับ จุดล้างเชือกครับนะมีให้ทั้ง4จุดเลยครับนะตัวนี้เป็นงานเหล็กหล่อนะครับ เขาใช้เหล็กหล่อนะก็ถือว่าสวยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนใช้เหล็กหล่อทั้งหมดครับ liner สวยๆครับนะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยผมล้างป้ายแดงอายแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับด้านข้างหัวน็อตนี่คมกริบ หัวน็อตนี่คมกริบครับบานพับบนกับร่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ นี่ครับใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ากดติดตามไหมครับมีหมดทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นกระบะคันไหนครับมีหมดทุกรุ่นทั้ง4ประตูตัวแคบตัวเตี้ยตัวสูงครับมีหมดแล้วก็เรื่องประสบการณ์จัดไฟแนนซ์เนี่ยผมนี่เหนืออยู่แล้วครับด้านหลังสวยครับมือจับกล้องถอยชัดๆครับนะแล้วก็เป็นเครื่องตัว ZDDI นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะและที่สำคัญครับคำว่า Isuzu D-Max มีมาให้แล้วเรียบร้อยกันชนสวยๆครับชุดแต่งนะเหมือนตัว X Series เลยนะครับนี่ครับนะกรอบคุ้มด้านข้างครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันสันเหลี่ยมของฝั่งขวาผมให้ดูเต็มๆก่อน โอ้โหนะโคตรเงาครับสีขาวมุกเดิมรอบคันแน่นอนนะครับ สีขาวมุกครับบอกเลยว่าถ้ามีชิ้นไหนทำสีมาด่างแน่นอนแต่คันนี้สีเดิมรอบคันครับ ไม่มีด่างนะครับนะคัดซีสวยๆครับตัวแหนบอยู่ในสภาพดีปกติล้ออะไหล่มีให้ครบครับมีให้จบนะครับ ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆตัวบันไดอยู่ในสภาพดีแบบนี้ครับและที่สำคัญกันสาดมีให้ทั้ง4ประตูแล้วเรียบร้อยตัวฟิล์มมาในขนาด60ครับ มาในขนาด60นะผมว่ากำลังพอดีนะครับขออนุญาตเนาะ กุญแจครับแบบเสียบไขเป็นรีโมทในตัวครับนะขออนุญาตปลดล็อกครับ มา ประตูใหญ่มากนะครับนะประตูใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็น soft touch นะ ตัว Z นะครับปี 2020 นะครับถ้าเป็น ZP นี้ปี 2021 นะ ZP ปี 2021 นะครับแม้กระทั่งตัว X Series ก็ขายดีครับนะเข้ามา 3 คันขายไปหมดเลย 3 คัน รถยังไม่ถึง 3 วันเลยนะติดจองแล้วเรียบร้อยนะลูกค้าไว้ใจนะครับรถเกรด A คัดมาให้แล้วเรียบร้อยตัวเบาะครับไม่แตกต่างจาก X Series ครับตัว Z ตัวนี้นะครับเบาะหนังลายตะเข็บสีขาวแบบนี้เบาะไม่ขาดไม่ตัวพร้อมกับแอร์หลังครับหน้าสีสวยแบบนี้จุดชาร์จครับ USB มีมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพหลังคาด้านบนครับรอยยันมหาอุดแทบไม่มีส่วนคาน B นะครับบานพับบนกับร่างครับน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมรถไม่ผ่านการพลิกคว่ำมาแน่นอนเพราะเราคัดเกรด A ล้วนๆนะครับ เราคัดเกรด A ล้วนๆให้แล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของตัวจุดเม็ดอาร์คนะกระดูกงูเปิดให้ดูเลยครับนะสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปคุ้มซื้อไปจบแน่นอนนะและที่สำคัญในส่วนของตัว แผงประตูฝั่งคนขับครับนะตัวแดชบอร์ดก็สีสวยครับนะกระจกไฟฟ้าหน้าต่างครับทั้ง4ประตูออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยตัวเปิดครับนะเป็นสีดำอย่างนี้เลย เป็นสีเทาดำนะครับให้ความหรูหรายิ่งขึ้นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับนี่ล็อกความเร็วลงที่ลาดชันก็มีมาให้แล้วเหมือนกันตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะใครไวกว่าได้ก่อนครับนะ629,000ครับ 629,000นะผ่อน 12,000 กว่าบาทแค่นั้นเองอยากได้ก็ติดต่อมาด่วนๆนะครับขออนุญาตเข้าด้านในเนาะมาครับ ด้านในครับนะตัวบานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะจุดปรับลำแสงนะครับนะไฟด้านหน้า auto run มีมาให้กันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยล็อกความเร็วนะ cruise control มีมาให้ครับ โอ้โหนะแจ่มมากหน้าจอโคตรใหญ่ครับ8นิ้วนะ หน้าจอ8นิ้วนะครับ ขออนุญาตเข้าด้านในและสตาร์ทรถครับ มา โอ้โหหน้าจอโคตรสวยครับมันไม่ได้ลายนะครับตรงนั้นนะ เป็นรอยเช็ดนะครับนี่ครับ โอ้โหเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 72,426 กิโลเมตร ไมล์ 70,000 เท่านั้นพี่ คันนี้ไมล์ 70,000 เท่านั้นนะครับอยากได้ก็ติดต่อหาผมด่วนๆครับหน้าจอโอ้โหนะโคตรใหญ่นะ ขออนุญาตปรับนี่ครับภาษาไทยแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะสามารถเชื่อมต่อได้นะบลูทูธครับ USB iPod วิทยุ VTS หรือ AUX นะครับก็ถือว่าสวยนะตรงนี้ครับนะนี่มีช่องใส่พระนะครับนะผมแนะนำให้เอาพระมาใส่ตรงนี้นะครับผมเคยขับ dmax ครับนะตัว L นะครับนะปี 2017 นะครับ ก็ผมไม่ได้เอาพระมาวางไว้ตรงนี้หรอกผมเอาพระใส่นี่หาอะไรมาลองนะของผมก็จะเอาจีวรนะตอนผมบวชผมก็เอามาลองแล้วก็เอาพระใส่ครับตรงนี้ได้คอนโซลจะได้ไม่เสียและ Emergency มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนแอร์ส่วนอะไรมีมาให้ Navigator นะครับนะเชื่อมต่อจากทางดาวเทียมก็มีมาให้แล้วเหมือนกันเนาะแผนที่ครบๆจบๆครับสามารถดูตรงนี้ได้เลยเนาะ และที่สำคัญครับถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่นะเปิดมาไฟติดปุ๊บนะ นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งโอ้โหไฟสว่างมากนะไฟสว่างมากเบาะคู่หน้าสีสวยครับ ที่วางแก้วมีมาให้นะด้านในก็ถือว่าสวยตรงนี้มีอะไรขอดูนะผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ โอเคครับ นะครับสำเนาสำไรพร้อมโอนแน่นอนอยากซื้อสดตัดสดครับมารีบมา ผมมีข้อเสนอพิเศษให้แน่นอนสำหรับคันนี้ตัวฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับ ตัวฟิล์มเป็นของลามิน่าเนาะ ของลามิน่าของแท้นะ ยังไม่ได้ไป เสื่อมสภาพหรืออะไรนะนี่เลย นะผมให้ดูก่อนปึ๊บเห็นไหมของลามิน่านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ มาครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะครับบอกเลยว่าใหม่กลิกแน่นอนนะอันนี้ผมก็สตาร์ทรถอยู่นะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยว่ามีตรงไหนหลวมไหมครับบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนหลวมครับ แน่นกริบนะครับเครื่องยนต์ Isuzu DDI ครับ4สูบ16 วาล์วนะดีเซล 1.9 ลิตรครับโคตรประหยัดนะ 1.9 ประหยัดอยู่แล้วนะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มีแน่นอนเขามีตัว common rail ในตัวด้วยนะเป็นเทอร์โบลูกเล็กๆนะครับก็มีมาให้แล้วเหมือนกันเนาะ พวกปั๊ม ABS ครับมีมาให้นะคานข้างนะคานหน้าหม้อน้ำนะครับ นี่เลยนะหัวน็อตคมกริบครับแล้วก็คานด้านหน้ามีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดถ้าไม่มีมาใหม่ๆมาจะไม่เสมอว่าทำสีมาแน่นอนแต่คันนี้มีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับ name plate นะจาก Isuzu ครับเลขตัวถังเลขอะไรครบปกติเลย นะครับ แยกโซล่ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดครับนี่หัวน็อตนี่คมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมาด่วนๆนะครับ นี่เลยนะสวยทั้งสองฝั่งหัวน็อต ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมรอบคันแน่นอนนะครับ อยากได้ก็แค่ติดต่อมาไม่แค่ 70,000 เท่านั้นนะครับนี่คือ Isuzu D-Max ครับ 1.9 ตัว Z ครับปี 2020 แล้วเรียบร้อยครับไม่แค่ 70,000 เท่านั้นกับราคา 629,000 ผ่อน 12,000 ตลอดอายุสัญญา 84 งวด รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้แค่ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ